สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับช่องแม่หมวยชาแนลอีกแล้วค่ะ เพิ่มเติมคือมาลงไม้ไผ่เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาลงไม้ไผ่พี่น้อง อยู่ <coughs> ซับตะเมานี่ อยู่ทุ่งขนานพี่น้อง มาลงไม้ไผ่อยู่สวนลำไยพี่น้องเอ้ย มาหาเงินหาคำไกลจ้ะพี่น้อง จากศรีสะเกษมาจังหวัดจันทน์พี่น้องเอ้ย มาส่งไม้ไผ่พี่น้อง บักลำไยกำลังออกดอกออกหน่วยพี่น้อง ช่วงนี้หน้าฝน มาจ้า มาลงไม้ไผ่ซอยกันเด้อค่ะ ลำไยเขาเจ้ากำลังเป็นหน่วยพี่น้อง กำลังเป็นหน่วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องแม่หมวยแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเด้อค่ะเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่หมวยเด้อค่ะ เพิ่งหัดทำยูทูบใหม่ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้แหน่เด้อ ในช่องยูทูบเด้อค่ะเด้อ
วัยรุ่นสร้างตัว
มือใหม่หัดทำค่ะพี่น้อง วัยรุ่นสร้างโตคือเพิ่นว่านั่นล่ะ เอาเบิดทุกอย่างที่เป็นเงิน ไม้ไผ่พี่น้อง เอาไม้ไผ่มาค้ำบักลำไย เขาเจ้าขายส่งโรงงานโลละ 32 บาทเด้พี่น้อง ลำไยส่งโรง คนจีน โรงงานคนจีน โลละ 32 บาท
เอาถุงมืออ้ายไว้เลย
ขึ้นมาแล้ว มาลงไม้ไผ่กันเด้อพี่น้อง ลงไม้ไผ่ซอยกันแหน่ ลงไม้ไผ่แล้วก็สิตีรถกลับไปเอาขี้ไก่อีกพี่น้อง อยู่แถวโคราชบุรีรัมย์พุ้น
โคราชบุรีรัมย์แม่นได้วะ
แล้วแต่ฟาร์มใดออกเลือกเอาพี่น้อง แต่ฟาร์มออกอยู่แถวบุรีรัมย์ก็เอาอยู่บุรีรัมย์ ออกอยู่โคราชก็เอาโคราช ขี้ไก่งาม ขี้ไก่ทองพี่น้อง ขายเด้อ ขายดี ขี้ไก่งาม ขี้ไก่ทอง ใส่เกิบแล้วมันมื่นเด้อ ไม้ไผ่ มันแห้งเปียกนี่ สิแต่งฮ้านพี่น้อง สิแต่งฮ้านลงไม้ก่อน แต่งฮ้าน แต่งเวที มันโทรมามั้ง
ไปรับนะ
บ่คอน
เดี๋ยวอยู่ที่แต่งนี่
เฮ็ดสะพานก่อนพี่น้อง เฮ็ดสะพานลงไม้ค่ะ นี่ค่ะ ต้องเฮ็ดสะพานลงนี่ มันตะลุลงไป ไม้มันจั่งสิบ่แตก ยับตีนเข้าไปอีกเนี่ยเปียง ยับตีนเข้าไปทางพุ้นอีกไหม มันมามัวโพด
ใส่ไปถุงมือ
กูไม้ของเขาเลยเนี่ย จังเพิ่นตัวนี้ เอาเพิ่งไปโลด ลำนี่แหละพอดี แต่งองค์ทรงเครื่องก่อนพี่น้อง
เอ้า
มาจ้า สิลงไม้ไผ่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ตก ตก เอาตัวไหน เอาตัว มาพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง เอาตัวยาวก่อนนี่เปียง
เอาอีก
ชึบ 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 เออ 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 อย่าเบื่อกันเด้อพี่น้อง สิถ่ายคลิปแต่เก่าให้เบิ่ง แนมบ่ได้เวียน วนเวียนไปไสเนาะพี่น้อง วนเวียนแต่กับไม้ไผ่กับขี้ไก่อยู่นี่
ไม่จะยับผมอีก
เดี๋ยว ลงไปแล้วพี่น้องหน่อยนึง เหลืออีกอยู่หลายเติบ มื้อนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ